You get to be someone.
ใครเล่น L ลงไปข้างล่างดิ
เฮ้ยไล่เลย
เป็นอย่างนี้นะรู้จักกันมา
มันแตกต่างกันแค่เกมเดียวนะ
อยู่มาตั้งนาน
ทุกคนรู้ตัว
อ๋อแพทก็อยู่ดอทเหรอ
ไม่พี่
อ้าวอยู่ L ไง
เชิญห้องล่างครับ
แพทลงไป
หนูนี่หนูโดนดีเหรอเนี่ย
ไอ้นี่ตัวปลอมตัวจริงต้องด่าแล้ว
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
เห็นว่าผู้หญิงไม่ได้เลย
เท่าที่ดูเราต้องมีฮีโร่เคลียร์คลิปนะ
ให้ผมเล่นอะไรอ่ะกัปตันครับให้ผมเล่นอะไรครับ
ผมไม่
ผมเล่นตำแหน่งไหน
เล่นตัวที่มึงเล่นดิ
ถ้ามึงไม่สั่งกูก็ไม่เลือกกูไม่สั่งกูไม่เลือก
ห่วง
โอ้ยไหวไหวไหม
สามคืออะไรน้องพีไปสาม
คือ offlane เนี่ย
มึงเอาตัวทำ
offlane เหรอ
สองสักขั้นต่ำต้องมีสองตัวนะ
ไอ้กิมตกไออันนี้มันเลือกซ้ายหรือขวาอันไหนอ่ะ
รู้เลยอยากแล้วก็มาไหนเนี่ย
ไฟอันไหนวะกิมตกอ่ะ
โอ้แม่งเอ้ยกัปตันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่านแบบนี้
กัปตันอยู่ไอ้เหี้ยมึง
นึงนะกิมใช่ไหมกิมกิมเอา
ขวาเอาขวามันเพื่อ target
ขวา
ขวาไม่เยอะกูไม่รู้ว่ามันต้องสู้ยังไงแต่รู้แค่ว่าเล่นฝั่งขวาล่างไว้ก่อนขวากับขวาล่างซ้าย
ขวาล่างโอเคครับ
เล่นขวาเราเอาชินไว้ก่อนเดี๋ยวไปขวามันขวาได้ฝั่งเดียวพอฝั่งทิ้งเลย ต้องเอากระดาษไปแยกไปตะเกามันปะไอ้ไฟ
อะไรนะ
ก็เอากระดาษไปตะเกาไอ้พวกน้ำแดงมันนะ
ไม่ต้องปะไม่แต่บอลตี้อยากทำได้ทำเลยเพราะว่ามันฟรี
เจออาริกูต้องเปิดสติ๊กเลยป่ะมันสแปมป่ะ
ใช่มันสแปม
ใช่เอาสติ๊ก
เฮ้ยมันซื้อของที่บ้านไม่ได้หรอมีนกเหรอ
มัน ทีหลังมันยังแก้แรกแรกมันยังแก้ไม่ได้มั้งถ้ามันไม่เอามา
อ๋อที่ต้องซื้อสแกนมาตอน4 นาทีป่ะ
ใช่มันจะมีของเงี้ยเห็นปะถ้าเหลืองๆก็คือวอร์ดถ้าแดงๆ
มี bounty เหรอวะไฟมี bounty ป่ะ
มีเหมือนมีตอนเริ่ม
นี่คืออ๋อมันแบ่งซีกนี้ให้เป็นของตัวเองใช่ป่ะ
ใช่
ใช่มันแบ่งกัน
แล้วไหนบอตตี้
bounty อยู่ไหนวะ
บอตตี้เกิดแค่ตรงนี้บอตตี้เกิดแค่ตรงนี้
เอาเหรอโอเค
เกิดแค่
แล้วมาทำอะไรนี่ตรงนี้พี่ดีตรงนั้นมันติด
แม่
กัปตันเล่น
ไอ้กัปตันผมเดินติดเหวเฮ้ย player L เขาไม่รู้ดิว่ามี bounty อ่ะ
เขารู้เขามาไปตลอด
มันมีกี่อันบอตตี้
คนละเกมโอ้ยบอตตี้ฟรีเว้ย
อ้าว
มันมีแค่สองอันไหนไปบอตตี้อ่ะ
อะไรนะมีแค่สองโอ้โหแล้วเจอ yasuo ด้วยนี่มีความสุขแล้ว
ไม่เดี๋ยวนะพี่บวง
ไอ้พี่ดี
แม่นี่ มีความสุขแล้ว มัน
เขาลากคีบแบบว่าฝั่ง L อ่ะ
เขาลาก
เฮ้ยพี่มึงเนี่ยยัดแม่งพุ่งอีกทีเนี่ย
อ๋อไหนไม่อยากไปเจอนี่ดิ
เฮ้ยเอาตรงนี้มีป้อมเหรอ
เอาไปกลาง
ใช่
เดี๋ยวนะมันไม่ให้กู deny creep ตัวเองเหรอ
deny ได้
ไม่ได้ แย่แล้วไอ้ที่มันดัน creep เข้าไม่หยุดเลยไอ้ที่นี่ mana ไม่มีกูดูด mana มันไม่ได้ไฟตัด ออกเลย
กูรู้อยู่แล้วแต่กูไม่พูดตอนไปกินโมดี
กัปตันเป็นยังไงบ้างกัปตันอาการ
เฮ้ยไม่เป็นไรขโมย mana ไม่ได้ก็ damage ลดลงนิดเดียวเอง
ยึดแม่บ้านพ่องเสกแม่ทีนเข้าไป1 นาที
เฮ้ย
แต่ที่โดนคีปาตีตาย คืออะไรมัน reset ต่อหรืออะไรวะ
มีติ๊บป่ะมีติ๊บป่ะ
ไม่อยากติ๊บอ่ะเฮ้ยมีติ๊บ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 ได้
เล่นเป็นเปล่า
แม่รักกิ๊กอย่างยากก็ตังได้อย่างน้อย
ตะแพนกงตะแพนกงโดน bounty hunter
นี่ผมไม่กล้าลากคลิปผมกลัว
บอกให้คุณเล่นไทยไม่น่าเล่น
ไวแบบ ลากได้ปะ
ไม่ไหว ไอ้ไฟตอน15 นาทีมันน่าจะแบกได้เลย
ใช่เหรอทำไมวะ
มันลีนไงมันน่าจะบิงไปก็ได้เพราะพวกยี่นี่มันต้องบิงอ่ะ
บินวอล์กเท่ากับกอส
เฮ้ยยาสโอมัน
ไอ้เคียเวลมันน้อยมากว่ะ
โอ้มัน เอาง่ายถ้ามันแทงสองทีใช่ป่ะครั้งต่อไปมันเป็นพายุมันต้องหลบพายุให้ได้
แล้วกูถามอยู่ดิว่าไอ้มันมี skill กันตีด้วยเหรอเกีย
ใช่มันจะมีไอ้กำแพงลมอ่ะ
กูบึ้มมันดอกละ600 ลบ 26% 444ตายอยู่
อันนี้คือคิดเลขเรียบร้อยแล้ว
พี่ดีพิมพ์ไปก่อนบอกว่าโดนแน่ไหน
ไอ้
ยั่วก่อนยั่ว
เวล6ตายแน่
วิแรงจัดเลยว่ะ
เฮ้ยรู้วิธีชนะเลยแล้วซื้อ stick มาแป๊บเดียว stick เต็ม
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย stick กู22รอบไปเนี่ย
ไปซื้อยาแล้วไปซื้อยาแล้ว
ใช่
ปล่อยไว้คิดได้
มันไม่มี stick ใช่ไหมแล้วมัน deny creep กูไม่ได้ใช่ไหม
มันแน่มี skill จอดน้องแพ้
deny ไม่ได้ไม่มี stick
ไอ้ที่อ่ะชีมันดันมา
เลเวลกูกับเลเวลมันเข้ากันไหม creep มันมากกว่ากูอะแต่มัน balance HP เรื่องนี้ไหมหรือไม่
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเหี้ยอะไร balance หมดเหี้ยเนี่ยบอก
มันกำลังพูดว่าฮีโร่อยากสวัสดิ์ที่ตีน กูมั่นใจได้เต็มปากว่ามันพูดคำนี้อยู่แล้วมัน blink กี่ทีนี่ที่เยอะมาก
มัน blink ได้ตลอดตาม creep มัน blink ใส่ creep ได้เรื่อยๆตัวละครั้ง
คือมันพอพุ่งผ่าน creep อ่ะไอ้ใต้เท้า creep จะมีรูปวงกลม
ทำไมเวลโลช้าจังวะไฟ
เออรู้กัน ไม่มีความสุขเลยว่ะ อ่านไม่ได้ชอบมอลตี้อยู่กูไปแล้ว
เมื่อกี้ไปไหนเมื่อกี้ไปกลาง
วับกูวับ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 ยังไม่วับวับ
มาแล้วมาแล้วดิ
วับไปวับ
มา
เอาดิ
Tanny เข้ากลางว่ะ Tanny เข้ากลางแบบเน็กกี้สปอร์ต
โอ้โหไป
ไอ้ยี่กด skill 3ไม่ติดวะ
อย่าเพิ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่าเพิ่งกลับ
อย่าอ้างอย่าอ้าง
มันดักไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ้างอย่าอ้าง ตัวเวทคือไอตัวเลนบนตัวเดียวที่เหลือกายภาพหมดเลยครับให้ผมออกกันเวท
ที่ไหนของ map เนี่ย
เฮ้ยกับตามต่อก่อนเฮ้ย
กูไม่รู้บ้านมึงกู busy
ถ้ามึงไม่บอกกูก็ไม่ออกอะไรทั้งนั้นมึงต้องแจ้งให้กู
วาลาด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 ไปก่อนชิ้นแรก
เอาวาลาดนะวาลาดนะโอเคครับกัปตันโอเค
วาลาดก่อน
โอเคครับ
ไฟจีจังวะ ตอน ABC Cruise เลย
เฮ้ยตรงกลางกัปตันเดี๋ยวผมไปตรงกลางครับกัปตัน
โอ้ยพอกูเข้าป้อมโอ้ยชาเลนเจอร์ว่ะ
ที่ตลอดเวลาด้วย
เอ้าโดนไปก่อนแล้วเหรอ
ลังเลจีโดนซัดอ่ะ
แว่น
ว่า
พี่กูเลยพี่กูถามว่าตีเข้าไหมตีอันตีเข้าไหม
เข้าดีหน้ามันหายไปเลยสัตว์นี้
กดไฟกูวางไม่ทันละ
เฮ้ยตรงกลาง
เฮ้ยวิดอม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 เอลเอลมันเก็บไม่ได้ใช่ไหมวิดอมอ่ะโดนไปหนึ่งสอง
เฮ้ย Tanny ไอ้สัส
อ๋อติดด้วยวะ
ไอ้เหี้ย Tanny
เยอะมาแก๊งกู เดี๋ยวกูแก้ให้กูซอย ไอ้เกมแม่ง มัน
บอกตรงนี้ได้นะ
เก็บแม่ป๊อปยิงทีกูสองทีตายทีเดียวเลยไม่ใช่สองที
อ้อมมันเวอร์มากเอล
มันกำลังจะเข้ากู
พี่ต้องคืออะไร
เก็บทีทีกันไหม
พี่กิ๊บไปกลางพี่กิ๊บไปกลาง
ไปทางขายครับ
ว้าว้าว้ากลางว้ากลาง
หนึ่งศพก่อนไม่ตัวนึง
ไป
มัน
เมทีเดียวหายไปเลยวะ
โอ้
ของดีจัด
ไม่ยันแม่โค
จะมีอัลติเมทอะ
กูไม่ได้เสียเปรียบมันเลยนะแต่ป้อมกูจะระเบิดได้ยังไง
นั่นแหละความรู้สึกของกู
สงสัยแบบนี้มา2เกมแล้วเหมือนกัน
พยายามเย็บป้อมอยู่อย่างชีวิต
อุ้ยตัวเฮียเนี่ยยังไม่ skill เป็นกิโลเลยสัตว์
สวยบ๊อบสวย
โอ้ยโอ้ยมาทำอะไรอ่ะ
ช่วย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 
ตาย
แม่ตัวเฮียมึงจู่โจมกูในระยะขอบจอกูยังมองไม่เห็น
หายแล้ว
เดเมจมันเยอะไปช่วยด้วย
ตัวเฮียมึงไม่ถึงไม่ถึงลิ้นมันลิ้นมัน
แรงมากเลย
ตัววับตัววับ
มึงยอมไอเหี้ยไอสัตว์อยู่ใน Rank น้องๆของจัดการให้
เจ็ดแม่ห้าตัวเปรต
ไปไปไป
แรงแบบ
ไปไปไปไงไม่ไหวเอามาดิ
เฮ้ยหลังเข้า
ลิ้นแล้วลิ้นแล้วไอ้ไฟมันไฟมันโดนลิ้นมันโดนลิ้นมันโดนลิ้นมัน
W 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 W
เฮ้ยแทนมันจี้พี่นี่แทนมาที่กัปตันเราเฮ้ยทำพี่อะไรไอ้แทน
อ๋อสวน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  ไปไปไป
ไอ้ไฟเก็บลาเวทไว้ใส่ไอ้เหี้ย
แทนโดนแล้วไอ้แทนโดนแล้ว
เฮ้ยโดน ผมโดนเหมือนกัน
บ๊อบตายบ๊อบตายบ๊อบตาย
ไอ้ผมตายจริง
ตายอยู่แล้วเจออาลีเวล11น่าสู้
เอาได้นะ
วะคุณดาว10 วิวะคุณดาว10 วิ
เอาดิไอ้เหี้ยตีมันตีมัน
ที่กำลังตาม
นาซากิเฮ้ยแท็กแท็ก
ตายแล้วตายตายมันตายแน่มันตายแน่มันตายแน่เอาเลย
ตายตายตาย
ระวังไอ้นี่เอาไปไปมีไอ้นี่อยู่ฟรีฟาร์มบนฟรีฟาร์มบนฟรีฟาร์มบน
ไปอยู่แทงอยู่แทงอยู่
อุ้ยสวยพี่กับบิงเหรอดูได้อยู่
เออ
แล้วเชื่อมติด
ไปได้
3 วิ3 วิ3 วิ
เอาเว้ยเอาเว้ยเลยแบบไม่รอ
3 วิแท็ก3 วิแท็ก3 วิแท็ก
มึงจะตายเองกันหมดนะ
ไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ใช่ไล่ไม่ได้
บิงกูกำลังมาบิงกูกำลังมา
แทนนี้บินวอล์กอยู่นะแทนนี้บินวอล์กอยู่นี่นะ
เอากูแทนมันเอากูแทนมึงเห็นมันเห็นกูเนี่ย
ขวากูดาว
บังให้บังให้
พี่มาพี่มาพี่มา
เอาเอา
เดี๋ยว บิงไปสตันเดี๋ยวบิงไปสตัน
พี่ตันปล่อยเลย ตามไอ้ลิแทนตามไอ้ลิแทนมาตายแล้วมาตายแล้ว
เหี้ยป้อมกลางเราจะแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวป้อมเราแตกแล้วเหรอ
แท็กคิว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 สวยตายแล้ว
ไปรับกลางคนนึง
ตายไหมวะ
ตายแล้วตายแล้ว
วางกูดาววางกูดาว
ชนะเกมแน่
พี่วาแล้วพี่วาแล้วพี่วากลางแล้ว
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยไอ้ที่นี่เอาไงอ๋อมากู
ตัดไอ้นี่มันอยู่บนสองคนไอ้นี่นี่ไง ไป
ติดอะไรวะ
ตีไหมอุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
ระเบิดแรงมาก
แรงแรงมากอ่ะ
กูยกมือจะระเบิดระเบิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูเหมือนโดนดีวาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
What the fuck มันแหกกันจ้า
แล้วบาแหลกไม่เกิดด้วย
ยิงป้อมไวไปป้าไอ้ตัวเนี้ยยิงน่าเกลียดแม่
แครี่เพื่อนแครี่
ไม่มันเวล11ไอ้ไฟมันไม่มีตัวไหนจำได้อย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยก็ไม่ใช่เกมเราไงเพื่อน
ลิ้นมันเฮ้ยอันติมัน
โอ้โหเนี่ยกูโดนไอ้เหี้ยลิทีนึง มุ่งเลย
ไอ้ตัวท้ายจะตายแล้ว มี skill ไหม
วิ่ง ไวชิบหายเลย
แท็กได้ปะ
ฟอง
แท็กแล้วอุ้ยสวย
เฮ้ย
สวยครับ
สวยพี่
เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อน
เดี๋ยวมันเมต ไปโอ้พี่กิฟโคตรแรงเลยอ่ะ
เออกูทำไงกูไทย
ก็โง่พี่กิฟแรงมากว่ะ
กิฟไม่ตีแรงยังวะ
เก็บไม่ได้แต่ตีทิ้งได้เอจิตอ่ะ
จังมัน
เขาตีทิ้งได้
เก็บได้ว่ะ
เสียเวลาปี
ได้ได้ได้มาแล้ว
อ๋อแท้
เดี๋ยวตีทีก่อนกูไม่ไหว
ใช่มันเก็บไม่ได้
เฮ้ยตกกลางคนเดียวตกกลางคนเดียวมาก่อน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 เดี๋ยวใช้กันป้อมได้ ไปได้ไหม
ไอ้นี่นี่ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปแล้วนี่ระวังนะลองเอาลีนะเอาให้ตายก่อนโอเค
แท็กคิวแท็กคิวแท็กคิวเว้ยแท็กไว้แท็กไว้แท็กไว้กลับไปได้ก่อนไปได้ก่อน
ได้เนี่ย
กลับไปได้ก่อนนะกลับไปได้ก่อนนะเข้าบ้าน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เชื่ออะไรมึงเนี่ยจะเต้น
ยังไม่ตายโอ้โห
กูดอกพัน
แรงสัตว์อ่ะ
เอาไงบายไหม บายไหมเราไม่น่าตามดีกว่า บ้านอะไร
กูมีบาย
แรงมาก
บายมา
เดี๋ยวรอมาไอ้ไปเอาเลยเอาเลย
ค่าสามค่าสามใหม่ค่าสามใหม่เดี๋ยวเข้า เอานะ อุ้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่บวกระวังระวังไอ้นี่ระวังไอ้นี่ ไม่สนใจ
ตอนแอลิไปแล้ว
โอ้ โห ชีวิต
อันล่างไหนพี่กันบน
โอ้ยคีบก็เข้าไอ้นี่ก็เข้าเมื่อกี้ไม่น่าตามเลยว่ะกูเคลียร์คีบอยู่เพื่อนคีบแม่งเยอะสัส
เจสเกลพี่เจสเกลไป
ซิง
อะไรเนี่ยจะเป็น damage เหี้ยมึงเนี่ยไอ้ตับ
เฮียแม่งไปเลยว่ะ
แรงมาก
คนก้าวไปเลยว่ะ
ได้มันโดนไหมมันโดนไหมมันดีมันดี
พยายามอยู่พยายามอยู่
ไปเราเอง
เฮ้ยแล้วมันดิ้นรู้ได้ไง
แรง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 
แรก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 กูแรก บ้าไปแล้ว บ้ามาก
แรงมาก
เฮียมีตะเกียงดิ
ไม่เมื่อกี้กูไอ้นี่ไปแล้ว
อุ้ยทำไมมันกระตุกวะแม่ไอ้เหี้ย
ใช่เมื่อกี้กูไอ้เรียกว่าสมอไปแล้วแล้วแม่งมาได้ไงวะ
แล้วทำไมกูหยุดว้าไม่ได้โอ้โห
แรงแรงแรง
โอ้ยมันเอาบ้านเราแล้วมันเอาบ้านเราแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยิงเนตไอ้สัส
อะไรนะนี่ฟ้า
อี
โอ้โดนอยู่โอ้โดนอยู่
โอ้โหแต่ไม่โดน
มันจะดึงตะเกียง
ระวังระวังจริงระวังจริง
แม่มีซิงอย่างนี้ด้วยโอ้โห ยีเบอร์
แท็กไว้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 โอ้ยเหี้ยยิงบ้าไปแล้วจริงยิงบ้าไปแล้ว
กูโดนเลดบัฟ พี่บวงทำไงดีพี่
พี่ซื้อเบสเมลแล้ว
โอ้ป้อมแตกแล้วไม่นะ เอาไง เปิดได้นะ
อย่าเพิ่ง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 
เปิดแล้ว
พี่บวงมึงใช้เบสเมลไหม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เข้าเลยอ่ะ
บอกมันกดนาฬิกา
ตัวทองตัวทองตัวทอง
ไปอะไรเอามา
มากูโดนกูโดนกูได้
กูไม่ได้แล้วกูจะตายด้วย
เบส ปึ๊บ
ใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆเล่นนะ
ไว้กูดาวไว้กูดาว8 วิ
ตายแล้วมีบายมีบาย
พี่บวงอันตี5 3พี่ออกมาพี่ ช้าช้าช้า
กูเข้าเดี๋ยวกูเข้าต้องอาลีนะต้องอาลีต้องอาลีดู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 
กูไปอาลีกูไปอาลี
อาลี
เจ็บอาลีเจ็บ
ตีแทนได้วะ
เอาไหม
ไม่มันจะแรงมากตีแทนเฉยเลยเมื่อกี้
ไอ้อาลีไม่ตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย กูรู้เลยว่าอะไร
ไอ้กูตีอาลีอยู่ดีตัวกู cancel ไปโดน duel ไอ้แทนแบบวะ กูงงมากมันมี skill duel กว่าไอ้ไปแทนอะ
ไม่มีมีแค่ stun
กูคลิกขวาตีอาลี
เอามันไม่ balance ไม่มีที่อะไร balance นั้นกูชนะเกมเมื่อกี้ได้ก็บุญเลยสัตว์ถามปวด แม่ง อยากต่อยพี่กิฟว่ะ
เฮีย damage แม่งแรงชิบหาย
กูรู้แล้ว
คีบไม่ตายพี่ผมสะบัดคีบไม่ตายพี่คิด
แรงมาก
พี่กิฟมันรักแอลจนมันเขียนสคริปต์ว่าไงวะ
หรือโหมดนี้พี่กิฟเป็นคนทำวะ
ใช่พี่กิฟมันเขียนบทไปแล้วอะว่าถ้า 5 LL win
มันไม่มี
สวัสดีครับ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 ทีมดอท
อาการมันเป็นยังไงคะ
เกมไปซะ